สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเข้าสวนพริกของแม่นะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ สองสาม เดือนนะคะ จะไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ทำคลิปลงให้ดูนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศร้อนมากๆนะคะ แล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรลงไปเนี่ยก็คือโตยากมากนะคะ ทำยากมากก็เลยไม่ได้มีคลิปมาลงให้ดูนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะจะพาเข้าสวนพริก พามาเก็บพริกกันนะคะ อันนี้คือพริกที่ปลูกในช่วงที่อากาศร้อนๆนะคะ ช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็จะมาเก็บผลผลิตในช่วงเดือนนี้นะคะ มิถุนาระยะเวลาในการปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ก็จะประมาณ สาม เดือนนะคะ หรือว่า เก้าสิบ วัน อันนี้จะเป็นพริก เอ่อ ซุปเปอร์ฮอตนะคะ แถวบ้านที่โคราชนะคะ เขาจะปลูกพันธุ์นี้กันเนาะ ก็เลยลองปลูกดู เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่ปลอดสารนะคะ ต้นมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ดกใช้ได้นะคะ ด้วยความที่ สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้งมากนะคะ อากาศก็ร้อนมาก ร้อนจัดเลยนะคะ ลูกก็จะดูค่ะ <laughs> สั้นๆเล็กๆนะคะ แต่ก็ดกอยู่ อ่า เนี่ยค่ะ แดงๆเขียวๆ ลูกสวยๆเลย ต้นนี้ลูกดกจริงๆค่ะ บางต้นก็คือมีเก็บไปแล้วนะคะ ร้านค้าสั่งทีละ ห้า โล อย่างเงี้ย ก็จะเก็บแดงๆเขียวๆปนไปนะคะ อ่า บางต้นก็คือยังไม่ได้เก็บ ส่วนใหญ่ลูกแดงๆเนี่ย ก็จะเก็บแล้วเอาไปตากแห้งนะคะ เป็นพริกแห้ง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวนพริกนะคะ บางต้นก็คือเก็บไปแล้วก็จะเหลือแต่ลูกเขียวๆ ก็จะไม่ได้เก็บขายทั้งหมดนะคะ ลูกไหนที่สุกแล้วแดงแล้ว เอ่อ ไม่ได้เก็บขายเนี่ย เราก็จะเก็บไปตากทำเป็นพริกแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปแปรรูปเป็นพริกป่นอีกทีนึง เนี่ยค่ะ บางต้นก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แม่ก็จะ เอ่อ รดน้ำพรวนดินนะคะ แล้วก็ ให้ปุ๋ยหลักๆก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ นะคะ ปุ๋ยสูตรเสมอ ก็จะมีสูตร สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ ลูกเขียวๆอ่อนๆออกเป็นช่อเลยค่ะ อันนี้น่าเอาไปกินกับ ไส้กรอกเนาะ ไส้กรอกอีสานนะคะ นี่ลูกเขียวๆอ่อนๆ น่ากินมากเลย อันนี้ต้นเล็กๆเองนะคะ ต้นแค่เลยเข่านิดเดียว แต่ถ่ายใกล้ๆก็จะดูต้นใหญ่ นี่ลูกแดงๆ ลูกแดงๆบางลูกก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าคือจะไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย ไม่ได้ ไม่ได้ใช้สารเคมีในการ กำจัดเพลี้ยหรือกำจัดแมลงเลยนะคะ ก็ถ้ามีแมลงมารบกวน เราก็จะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ไล่แมลง แต่มันก็จะมีกลิ่นเป็นแบบ กลิ่นควันที่เวลาเขาเผาถ่านนะคะ กลิ่นแบบนั้นเลย แต่กลิ่นเขาก็จะไม่ได้ติดอยู่ที่ พริกตลอดนะคะ ก็เรารดน้ำไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งสัปดาห์ กลิ่นมันก็จะหายไปนะคะ ช่วงที่เราฉีด เอ่อ น้ำส้มควันไม้เนี่ย เราก็จะยังไม่เก็บ นะคะ ยังไม่เก็บผลผลิต แต่ว่ามันไม่ได้มีอันตรายเนาะ มันเป็นแค่กลิ่นควันที่ เอ่อ ทำให้แมลงมัน มันเหม็นนะคะ มันก็ไม่ ไม่มารบกวน พริกไม่มารบกวนผักของเราเนาะ ฝั่งด้านโน้นนะคะ ก็คือ มีเก็บ ไปส่งร้านค้าแล้วนะคะ เก็บเป็นแถวๆ ก็จะมีเหลือบางแถวที่ยังไม่เก็บ ก็จะยังมีลูกสุกแดงๆอยู่ ส่วนฝั่งโน้นที่มองเห็นไกลๆนะคะ ก็คือเก็บไปแล้ว ก็ทยอยเก็บนะคะ รอบนี้ก็มีปลูกเอาไว้ประมาณหนึ่งร้อยต้นนะคะ หรือหนึ่งถาด ไม่ได้ปลูกเยอะมาก แล้วก็การให้น้ำก็จะเป็น อ่า ให้น้ำแบบ น้ำหยดนะคะ ก็จะวางสายน้ำหยดไป บรรยากาศที่สวนพริกก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บพริกกันนะคะ ก็จะเก็บประมาณ สองถึงสาม โล ไปค่ะ ไปช่วยกันเก็บนะคะ เสียงแม่เรียกแล้วค่ะ แม่ก็จะรดน้ำทุเรียนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวต้องเร่งมือเก็บและ สงสัยแม่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เก็บไปเก็บมาได้แต่สีแดงนะคะ <laughs> จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจจะเก็บพริกเขียวกับพริกแดงอย่างละครึ่งนะคะ ก็คือทั้งหมดสามโลเนี่ยจะเก็บพริกแดงประมาณโลครึ่ง แล้วก็พริกเขียวประมาณโลครึ่ง แต่เท่าที่ดูนะคะก็คือเจอพริกแดงเยอะมาก แล้วก็ไม่อยากปล่อยเอาไว้ที่ต้นนะคะ อยากจะเก็บออก เนี่ย ก็เลยเหมือนจะได้พริกแดงเยอะกว่าพริกเขียว แล้วเดี๋ยวก็เก็บไปก่อนนะคะ คิดว่าเก็บไปก่อน แล้วก็ไปคัดพริกแดงที่ ที่ ที่มันเป็นเม็ดนิ่มๆออกนะคะ เนี่ยพริกแดงจะเยอะ เยอะกว่าพริกเขียว เก็บไปเรื่อยๆนะคะ เก็บเพลินเลยค่ะเนี่ย <laughs> เขียวๆแดงๆ เก็บไปฟังเสียงนกไป เดี๋ยวเอาพริกแดงให้ดู นี่พริกแดงนะคะ แดงๆ มองดูตอนที่เขาอยู่ที่ต้นดูเหมือนจะลูกเล็กๆเนาะ พอเก็บมาอยู่ในมือเราดูค่ะ เออ ใช้ได้นะคะ ลูกใหญ่ๆอยู่ ลูกแดงๆที่เก็บไปนะคะ ลูกไหนที่นิ่มๆแล้วเราก็จะคัดเอาไปตากเนาะ ส่วนลูกเขียวๆเราก็เก็บไปด้วย ลูกเขียวเนี่ยถ้าแก่จัดแล้วเก็บไปแค่ สองสาม วันเขาก็จะทยอยสุกเนาะ ก็จะทยอยสุกเป็นสีแดงนะคะ ก็เลยว่าจะเก็บสีเขียวปนไปเยอะๆ แล้วก็ค่อยไปคัดอีกทีนึงนะคะ ก็เก็บเพลินดีเหมือนกันนะคะ เก็บไม่ยากนะคะ ช่วยประคองกิ่งเขานิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวยอดเขาหัก หลังจากที่เราเก็บพริกออกไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็เก็บทั้งพริกเขียวพริกแดงเนี่ยแหละค่ะ เราก็จะเก็บเป็นรอบๆไปเนาะ เก็บเสร็จแล้วทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการบำรุงต้นพริกเพื่อให้เขาออกดอกเป็นรุ่นที่สองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะพรวนดินแล้วก็ให้ปุ๋ย ก็จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอแล้วก็รดน้ำปกติเลยนะคะ รดน้ำทุกวันเหมือนเดิม เขาก็จะออกดอกมาเป็นรุ่นใหม่นะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง รุ่นที่สาม ไปเรื่อยๆนะคะ ได้มาแล้วค่ะ เต็มกระป๋องแล้ว เป็นกระป๋องเล็กๆนะคะ กระป๋องใส่ผักของแม่ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บต่ออีกนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณ สาม โลนะ โดยประมาณแล้วเดี๋ยวเอาไปชั่งอีกทีนึงนะคะ ทีนี้ใครที่สนใจอยากจะปลูกก็ลองหามาปลูกดูนะคะ พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตนะ อ่า ก็ดกใช้ได้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ